ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาทําการนะครับแจกรหัสโคดอ่างเปาทูมิวเล็ตนะครับจำนวน2รหัสโค้ดนั่นเองนะครับใครที่ต้องการรับโค้ดอ่างเปาในการกรอกแล้วก็รับเงินเข้าทูมิวเล็ตเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกําลังใจในการทําคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับโคดอ่างเปากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโคดอ่างเป่าทูมานี e วอลเล็กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของตัว Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยนะครับผมจะมีทั้งรูปและก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดกันได้เลยสําหรับตัวแอปที่ใช้ในการทําเงินทูมานี่วอลเล็นะครับหรือว่าในการรับโคดอ่างเป่านะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ยังมีแอปนี้อยู่ก็รรรอออััับคค้ดด่่่งงเเปปากนไไลยยวใทีีมม นี่เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวโหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วก็ลิงก์การดาวนโหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์สมัครกันได้เลยนะครับในส่วนของการสมัครเนี่ยสมัครได้ฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าต้องสมัครแบบไหนยอย่างไรในการใช้งานนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็รอรับโคดอ่างเปาในคลิปนี้ได้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด5เมูดลา นะครับก็จะมีหน้าแรกร้านแอปแล้วก็ สัตว์เลี้ยงของเราการเชิญเพื่อนแล้วก็กระเป๋าตังค์นะครับให้เรามากดที่หน้าแรกแล้วก็กดไปที่3ขีดด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการเชิญการกรอกรหัสการเชิญโค้ดอังเปาเหลียงเกติยศและก็อารีนาเแล้วก็เข้าร่วมแฟนเพจนะครับถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราอยากจะติดต่อแอดมินนะครับให้เรามากดที่เมนูกรอกรหัสเชิญนะครับการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสโค้ดของการเชิญเพื่อนนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับในการกรอก โค้ดตรงนี้เนี่ยจะใช้ของใครก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้บังคับเนาะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับไม่เกี่ยวกับโค้ดอ่างเปานะสลับตรงนี้นะครับใครที่จะกรอกโค้ดของผมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้ว่าจะกรอกของใครนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่โค้ดอ่างเปานะสลับโค้ดอ่างเปาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้เลยนะครับทั้ง2โค้ดลงในช่องนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปพิมพ์ตามแล้วก็รับโค้ดอ่างเปากันได้ต่อเนเเยะครรับดี๋วาก็ กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับถ้าเราดูแล้วมันพิมพ์ไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดไว้แล้วก็เข้าไปพิมพ์ในแอปได้เลย โอเคนะครับนี่ก็เป็นรหัสโค้ดแรกนะครับที่ผมได้รับมาจากแอดมินนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะมีตัวเลขทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เลขก3ตัวนะก็ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยจากนั้นเนี่ยก็กดแลกโค้ดอ่างเปาทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รหัสนะครับมาตรงนี้นะครับเป็นรหัสนะครับเป็นยอดคะแนนที่เราจะเอาไว้ขายเป็นเงินในส่วนของเหรียญดอลลาร์นั่นเองนะครับเราต้องเอาเหรียญนี้เนี่ยไปขายก่อนนะครับหรือว่าการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการขายนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับในการเช็คดูในบัญชีของเราเนะพอเรากดเช็กปุ๊ เข้ามาที่ตรงนี้ให้เรากดไปที่เหรียญสีฟ้าของเรานะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีรายได้โค้ดอ่างเปาที่เราได้รับมานะครับ86.16นะครับอันนี้คือยอดรายได้ที่เราได้รับมานะครับต่อมานะครับเรามารับในส่วนของรหัสโคดที่2กันนะครับสำหรับโค้ดที่2ก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ให้นะออาโอเคนะครับในส่วนของโค้ดที่2นะครับก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับเหมือนเดิมเลย3ตัวเป็นพิมพ์เล็กและก็เป็นตัวเลข4ตัวนะครับใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนได้จากนั้นนะครับให้เรากดแลกค้ดองเปาาม รอบนี้เนี่ยจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้มาที่8 6นะครับรอบนี้ได้มาที่8 3กดกลับไปดูเช็คอินได้เลยนะครับแล้วก็กดกลับมานะครับมาดูเหมือนเดิมว่าที่เราได้รับมาเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับต้องรีเฟซก่อนนะครับโอเคนะน่าจะบวกเข้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับเข้ามาแล้วนะ8 3 7 7นะครับที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับอันนี้คือการกรอกโค้ดอังเป่านะครับใครได้รับกันเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างได้เลยในส่วนของขั้นตอนการทําเงินนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับจะมี การเข้าร่วมปันผลนะครับการเข้าร่วมปันผลตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่การทําของเพื่อนๆได้เนาะว่าจะเข้าร่วมหรือว่าไม่เข้าร่วมก็ได้ การปันผลตรงนี้ถามว่าเอาคะแนนเหรียญสีฟ้าของเรามาลงตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเวลามันปันผลออกมาเนี่ยมันจะได้เงินเท่ากันหรือไม่อันนี้ได้เงินไม่เท่ากันแน่นอนผมเคยทดลองแล้วนะครับเอาประมาณ0.8ดอลลาร์เนี่ยมาเข้าร่วมปันผลนะครับก็พอปันผลออกมาแล้วเนี่ยมนได้ประมาณ0.2นะครับผมถามว่าทําไมมันได้น้อยกว่าเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่การแชร์ของเรานะครับเพราะว่าการแชร์ของเราเนี่ยหนึ่งเลยมีการเชิญเพื่อนการบรรลุเป้าหมายจากการเล่นเกมการโหวตให้เกมที่ชอบการเข้า รวมเอ็กโวรนาเมนและก็การค้าขายนะครับถ้าเราทําตรงนี้เนี่ยให้ผ่านมารู้เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยโอกาสที่เงินปันผลของเราเนี่ยมันก็จะได้ยิ่งเยอะขึ้นนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ร้านแอปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแอปเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราในการรับในส่วนของคะแนนเพิ่มได้หรือว่าทําเงินเพิ่มได้สิ่งที่ควรระวังก็คือเกมเดิมพันนะครับ เกมที่เป็นแนวการเดิมพันเนี่ยก็ควรที่จะระวังเนาะเพราะว่ามันจะชวนให้เราไปเล่นนะครับอาจจะทําให้เราเสียเงินจนหมดเลยก็ได้นะครับจากที่เราหาเก็บสะสมมานะครับก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองด้วยนะเพราะว่าบางเกมเนี่ยมันอาจจะทําให้เราหมดตังเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับต่อมาก็เป็นในตัวในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเราสามารถทําฟรีได้นะโดยการอัประดับเลเวลของเราขึ้นไปอย่างเช่นระดับที่18เนี่ยผมได้รับปันผลนะ ครับถ้าใช้สกินนี้เนี่ยหรือว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยผมจะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่34.10%นนะครับในส่วนข,ของคะแนนสีฟ้านั่นเองแล้วก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับนะี่ครับอัปเกรดไปเรื่อยๆนะจับตัวสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกันเนี่ยรวมกันไปเรื่อยๆนะครับเลเวลเท่ากันนะครับเป็นการเพิ่มระดับเลเวลนะครับให้มันสูงขึ้นยิ่งถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งได้รับในส่วนของรายได้เยอะขึ้นนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ทำการอัปเกรดดไไไปปเเเรรรรืืื่่่่่ออออยยๆๆซ้้้้นนนนนะคัััับบสววตททีีี2ผผมมใชงิจาก เล่นแอปนี้เนี่ยไปซื้อเพิ่มนะครับมันก็เลยเป็นตัวนี้เข้ามานะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้เนี่ยทางแอปเขามีฟังก์ชันใหม่ในการทํารายได้ที่สูงขึ้นนะครับ405ดอลลาร์สูงสุดนะครับในระดับข้อที่2ตรงนี้เนี่ยผมได้ทําคลิปแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อธิบายไปแล้วนะครับในส่วนของการทํารายได้ตรงนี้ก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทําหรือว่าไม่ทําสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะสำหรับกระเป๋าตั้งนะครับที่ห,หลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์สอบถามเข้ามาหรืออินบ็อกซ์เข้ามาที่แฟนเพจในส่วนของการถอนเงินบางคนกดถอนเงินแล้วนะ แต่ทำไมไม่มีในส่วนของการชำระเงินเป็นในส่วนของทูม o นี่วอลเลบางคนมีธนาคารกับในส่วนของเวียดนามนะครับเป็นสกุลเงินของเวียดนามนะอันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากจะลองถอนดูนะครับมันจะมีให้เราเลือกถอนด้านบนตรงนี้นะครับธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็แบบ C 2 C นะให้เ,เลือกเป็น C 2 C ดูนะครับในส่วนของ C 2 C เนี่ยจะมีร้านค้าที่เขารับซื้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบายนัทนะครับเป็นธนาคาร ากูคอยเป็นธนาคาร b ไบเน้นนะครับก็เป็นธนาคารแล้วก็จะเป็นกูคอยในส่วนของทูมอนี่วอลเล็ตนะครับเราลองมาเลือกตรงนี้ดูนะครับถ้ามันมีทูมอนี่วอลเล็ตเนี่ยเราก็สามารถโอนเข้าวอลเล็ตได้เหมือนกันนะแล้วก็มี OKX OK นะครับเป็นในส่วนของธนาคารแล้วก็เป็นกูคอยนะเลทราคาของร้านรับซื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะครับ35.8บาทไทยนะครับต่อ1ดอลลาร์นะครับอันนี้35.4นะครับผมหายไป0.4สตางค์ซึ่งราคาเนี่ยไม่ได้เท่ากันนะครับ ย้อนกลับมานะครับเรามาดูตรงการขายในส่วนของธุรกรรมที่รวดเร็วที่สุดนะครับตรงนี้เนี่ยเขาให้เลทร,ราคาเท่าไหร่นะครับ35.8เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ลองทําดูได้นะการอัปเดตการถอนเงินที่ผมถอนไปล่าสุดนะครับก็คืออันนี้เลย1726บาทอันนี้ลงคลิปไปแล้วถอนเข้าในส่วนของธนาคารนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของโคดอ่างเปาใครที่ได้รับแล้วก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ